ใครรอไข่เจียว มังสวิรัตินะคะ วันนี้สมใจแม่หญิงบอกไว้แต่เมื่อวานแล้วเนาะว่าวันนี้จะทำไข่เจียวให้ไข่เจียวที่แม่หญิงรู้สูตรเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4สูตรนะคะ วันนี้จะทำ ในบ้านเนี้ย แค่สูตรเดียว เพราะว่ามันไม่เชิงเป็นอาหารอินเดีย มันแค่ใช้วัตถุดิบอินเดียในการทำเท่านั้น ส่วนอีก3สูตรนะคะแม่หญิงจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่งช่องอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวไปตามดูกันได้ วันนี้แม่หญิงจะลงสูตรแบบเบสิก นะคะ ก็คือใช้ แป้งถั่วลูกไก่นะคะ ถุงนี้ ผสมเลยเนาะ ไม่ต้องรอ ใช้ประมาณสัก ถ้วยหนึ่งนะคะ เอาตามที่เราต้องการทานนะคะ เราต้องการกินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น ถ้าเรา ใช้แต่แป้งถั่วลูกไก่นะคะ ในการทำเนี่ย มันจะทำให้เขา ค่อนข้างจะแข็งกรอบเวลาเอาไปทอด เพราะฉะนั้นหมิงจะใส่เป็นแป้งโฮลวีต ไปสัก2ช้อนนะคะ เพื่อความนุ่มนวล และไม่รู้เป็นอย่างไร สงสัยจะติดนิสัย อยากใส่พริก เข้าไปในไข่เจียวด้วย ใคร เคยกินแบบนี้ไหมคะ ใส่พริกเข้าไปด้วยอะเวลาทำไข่เจียว เนี่ย อ่ะ เรามาผสมน้ำก่อนละกัน เหมือนเดิมนะคะ ทำให้แป้งแตก แม่หญิงจะใส่เป็น เบกกิ้งโซดาไปสัก1หยิบมือนะคะ มันจะได้มีความทั้งกรอบทั้งนุ่มอยู่ในตัว อ่ะ ทีนี้ขอใส่ผักนะคะ วันนี้จะทำเป็นลักษณะแบบไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ ใส่หัวหอม สับนะคะ มะเขือเทศสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสก็จะใช้เป็นแค่ซอสถั่วเหลืองนะคะ แค่ซอสก็พอแล้วมั้ง ถ้าใส่เกลือเข้าไปถ้าจะ เค็มเกิน เนาะ ขาดต้นหอม ถ้ามีต้นหอมก็หั่นใส่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูความหนืดนิดนึง มีความรู้สึกว่าต้องใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ เพราะถ้าว่ามันข้นมากนะ เวลาทอดออกมาแล้วมันจะไม่มีความนุ่ม มันจะแข็งเกินไป อยากให้นุ่มนะคะ ต้องใส่นิดนึง เนี่ยแค่นี้ ไข่เจียวทรงเครื่องของเรา พร้อมที่จะทอดแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบว่า พื้นฐานก็คือไข่เจียว ถั่วลูกไก่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ กระทะก็ตั้งน้ำมันไว้จนร้อนแล้วนะคะ กระทะพร้อม ไข่พร้อม เทลงไปเลยค่ะ ต้องกวาดนิดนึง นี่ก็กลับนะคะ ช่วงที่ทอดนี้แม่หญิงจะไม่ตัดวิดีโอเลยแล้วกันเนาะ คือเอาตั้งแต่ใส่ไข่ยันทอดเสร็จเลย ไม่ตัดเลยนะคะ จะได้เห็นไปเลยว่าอันนี้ไม่ใช่การตัดต่อแม่หญิงใส่ลงไปจริงๆ และทอดจริงๆ แล้วมันออกมาเป็นไข่ที่มันเหมือนไข่เจียวจริงๆ แล้วส่วนผสมนี้ก็คือ บอกกันแบบไม่หมกเม็ดเลย มันฟูแบบนี้จริงๆ แอบแซะดูว่าข้างล่างเขาสุกแล้วหรือยัง ให้เกรียมนิดหนึ่ง ด้านนี้สุกแล้วแหละ ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ ให้มันสุกเป็นด้านๆไป โอเคละ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วมิงจะตักขึ้นเนาะ เราไปใส่จานกัน นี่ค่ะหน้าตาของ นี่คือหน้าตาของไข่เจียวนะคะ เห็นไหมคะ ความฟูนุ่มและหนา มาทีนี้หมิงจะมาตัดให้ดูนะคะ สักนิดนึง ว่าในความเป็นไข่เจียวอันนั้นเนื้อมันเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะคะ แบบนี้ มันก็จะมีความกรอบด้านนอกนะคะ ตักเลยดีกว่า จะตัดทำไม เห็นไหมคะ มีความกรอบด้านนอก แล้วก็มีความนุ่มของไข่ด้านในเห็นไหมคะ ไข่หูตายไม่ใช่ไข่เลย <laughs> โอเคนะคะ ก็ตามคำขอนะคะ ไข่เจียวมังสวิรัติก็คือไข่เจียวจากแป้งถั่วลูกไก่นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ